สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะของขวัญจากคุณสาในวันคริสต์มาสนะจ๊ะนะจ๊ะของเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะ แต่ผู้เป็นภรรยาก็ดีใจนิดๆนะจ๊ะเนาะ เป็นของขวัญ บางคนก็อาจจะได้ใหญ่ๆ แต่เราได้นิดๆก็โอเคแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้ะ แต่สะใภ้กะฮู้แล้วล่ะว่าเป็นหยัง เพราะไปเลือกเองจ้ะพี่น้อง แต่อยากให้พี่น้องเห็นนำนะจ๊ะเนาะ อยากให้พี่น้องลุ้นว่าเป็นอะไรอะไร พี่น้องหลายคนอาจจะเห็นจะฮู้แล้วก็ได้ว่าเป็นหยังนะจ๊ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ปิ้ว มันก็ผูกโบสวยๆดีจ้ะ แต่เพิ่นบ่ได้เอากระดาษสีแดงให้เนาะ เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสเนาะจ๊ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะพี่น้อง ปิ้ว <laughs> จึ๊บ ปกติก็ได้จะได้ทุกปีแหละจ้ะ วันคริสต์มาส ปกติจะได้อัน เป็นวันพวกเป็นวันเกิดจังซี้จ้ะเนาะพี่น้อง เป็นวันเกิด วันวาเลนไทน์ วันคริสต์มาสก็บ่ค่อยได้ดอกจ้ะ ถ้าเป็นอยู่ไทยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราบ่มีคริสต์มาส อยู่นี่ก็ได้คริสต์มาสแหละจ้ะ วันเกิดก็บ่ได้ จะเสียเปรียบตรงนี้จ้ะ อยู่นี่ จุ <laughs> นี่จ้า ไปเลือกเองค่ะ ปีที่แล้วได้สีชมพูจ้ะ ปีนี้เอาสีนี้ สีนี้ก็หอมจ้ะพี่น้องจ้ะ สีนะคะ สีจ้ะพี่น้องจ้า สี 100 ซีซีนะคะ 100 ซีซีจ้า ของอัมมานี่นะคะ อัมมานี่ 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 <laughs> ถ้าเป็นไปก็มันนี่ มันนี่ มันนี่นะจ๊ะ แต่ไม่ได้มันนี่นะจ๊ะ ได้อันนี้แทนนะคะ ก็จะลองเลยนะคะ มื้อนี้บ่ทันได้ฉีดนำ้หอมจ้ะพี่น้องจ๋า สีชมพูก็หอมเลยจ้ะพี่น้อง หอมหอมเนาะ บางคนก็จะ หลายท่านก็อาจจะมีแล้วนะคะ สวยสวย สวยสวยจ้า ฉีดก็ได้จ้ะเด้อพี่น้อง หอมเด้ สะใภ้เดนมาร์กเป็นคนที่แพ้นำ้หอมนะจ๊ะแพ้นำ้หอมมากๆเลยจ้ะถ้าถือเป็นถือผิวเฮามันจะเป็นขี้กากขั้นเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ชอบค่ะ ก็จะต้องฉีดใส่ผมนะคะหอมหอมพี่น้อง อันนี้ใส่มาไป2 ขวดละจ้ะขวดแรกสีชมพู นี่เป็นสีแดงนะคะสีแดงสีแดงหอมเหมือนกันค่ะ หอมหอมจ้า ปกติก็สิสอบของชาแนลนะจ๊ะพี่น้อง ของชาแนลมันก็สิแพงขึ้นนิดหน่อยแพงกว่าหมู่อยู่นะจ๊ะเนาะชาแนล เลยลองใส่ตัวนี้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ขอบคุณคุณสานะคะขอบคุณสาสำหรับคริสต์มาสก็ได้มา3 ปีแล้วจ้ะแต่ว่าวันเกิดอยู่ไทยเขาก็ได้เป็นพวกเป็นทองเป็นหยังสิเด้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าบอกเพิ่นว่าที่แรกน่ะถ้าเธอจะซื้อของขวัญให้ฉันน่ะ ที่ฉันชอบแล้วก็มีความสุขก็คือทองนะคะทอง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 แล้วก็เป็นเพชรเป็นแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกคุณสานะคะบอกตั้งแต่ตอนคบกันใหม่ๆนะคะ ถ้าเธอซื้อของขวัญให้ฉันถ้าจะให้ฉันมีความสุขเธอต้องซื้อเป็นทองให้ฉันนะคะทองแล้วก็เป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกคุณสาแล้วก็รองลงมาก็คือนำ้หอมนะคะ บอกคุณสาว่าอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้ โปรโมชั่นของเราก็เริ่มลดลงแล้วนะคะก็จะไม่ได้นะคะยิ่งเป็นทองตอนนี้ราคาทองที่ไทยเราก็ขึ้นเป็น 30,000 แล้วนะคะตอนซื้ออยู่ก็2 ปีที่แล้วที่ว่าไปไทยก็อยู่ 24,000 นะคะตอนนี้ขึ้นเป็น 30,000 ก็คงจะอดละค่ะ โปรโมชั่นก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋า บอกสามีว่า อย่างอื่นเราก็ซื้อได้ใช่ไหมเป็นเสื้อผ้าหรือเป็นอะไรนิดหน่อยแล้วก็ซื้อเองได้เนาะแล้วก็ไม่อยากได้นะจ๊ะเนาะของขวัญเนาะจะซื้อทั้งทีก็ซื้อเป็นแบบเป็นทองหรือว่าเป็นเพชร แหวนเพชรไม่แพงก็ได้แต่ขอให้เป็นแหวนเพชรนะจ๊ะเนาะมันก็มีหลายราคาจ้ะพี่น้อง <laughs> สะใภ้เดนมาร์กก็สิบอกคุณสาจังสินะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆเขาซื้อได้เป็นบ่ล่ะ รองลงมาก็คือนำ้หอมนะคะที่ชอบเป็นของขวัญนะคะบอกคุณสาว่าอย่างนี้นะคะ แต่บางคนก็ว่าจะเป็นพวกแบรนด์เนมกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะแต่คุณสาของเราก็ไม่รวยนะคะหาเช้ากินมืดกินค่ำนะคะคุณสาของเรา <laughs> ได้แค่นี้ก็โอก็ภูมิใจแล้วค่ะนอกจากเนาะ คนอื่นก็อาจจะได้เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ คุณสาของสะใภ้ไม่รวยค่ะหาเช้ากินมืดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าจะเป็นของขวัญก็แบบนี้แหละค่ะ อันดับหนึ่งก็คือ ทองนะคะทองแล้วก็เป็นแหวนเพชรนะคะไม่แพงก็ช่างขอให้เป็นแหวนเพชรนะคะเนาะมันมีหลายราคานะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีนำ้หอมนี่แหละจ้า ที่ชอบ สีสวยแต่พี่น้องเนาะ อยู่กับสามีมาก็ปีนี้ก็ปีที่5จ้ะพี่น้อง ปีใหม่นี่ก็พี่ได้5 ปีจ้ะพี่น้องจ๋าแป๊บเดียวเอง โปรโมชั่นก็จะเริ่มลดลงแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> โปรโมชั่นก็จะลดลงลดลงแล้วนะคะเนาะ หาอันปีแรกอะโอเคจ้ะเนาะ ปีที่สองก็เริ่มลดมานิดนึงสิแหม แต่ก็ยังดีที่ได้จ้ะพี่น้อง เนาะ ดีก็บ่ได้หยังจ้ะพี่น้องจ้า อยู่กันมา5 ปีละแป๊บเดียวเองจ้ะ สะใภ้เดนมาร์กก็มาอยู่อัน เดนมาร์กในปีที่3จ้ะเขาปี มาแต่งงานปีอัน2017จ้ะพี่น้อง10อ๋อประมาณ18 18 3 ปีจ้ะพี่น้อง3 ปีแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังมีซ้ำนี่จ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณทุกการ รับชมขอบคุณทุกการติชมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องจ้า สะใภ้เดนมาร์กอัน ตีบทแตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อตีบทแตกแล้วนะคะ มีใครตีบทแตกเหมือนสะใภ้เดนมาร์กแล้วมั้งนะคะ สะใภ้เดนมาร์กตีบทแตกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> มีคนมาเขียนคอมเมนต์ด่าสะใภ้เดนมาร์กแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตีบทแตกแล้วจ้ะ แต่ว่าคอมเมนต์อันสะใภ้เดนมาร์กจะ ไปบล็อกคำที่ว่าคำรุนแรงคำด่าคำหยาบคายสิแม่จ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่เห็น เห็นแต่มันเด้งขึ้นมาข้างหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่าคลิปใดท่านเข้าไปเบิ่งเลยจ้ะในคอมเมนต์ที่ว่าอันเฮาอัน มันอาจจะบ่เห็นนะจ๊ะเนาะมันคำบล็อกเนาะคำบล็อกสะใภ้เดนมาร์กจะบล็อกคำที่ว่ารุนแรงคำหยาบคำด่าสิ เห็นแต่มันเด้งขึ้นมา อันเปิดเบิ่งเลื่อนเบิ่งเพิ่นว่า อะไรของมึงอีผีปอบพนป้าติโทใจขึ้นวืดๆเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเป็นหยังจ้ะเป็นคนของประชาชนนะจ๊ะเนาะสะใภ้เดนก็ถือว่าสะใภ้เดนมาร์กตีบทแตกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะมีสองเทื่อแล้วจ้ะพี่น้องสะใภ้เดนมาร์กตีบทแตก อันคลิปนึงก็คลิปเก็บผักแต่พูดละเพิ่นอันแบบคลิปเป็นคลิปตัดต่อแม่นบ่เพิ่นก็คิดว่าเฮานั่งอันตัดแต่ อันกอเดียวกอเดียวจ้ะพี่น้องผักกาดผักคะน้าทะเลนะ เพิ่นก็ว่าอัน ถ้าเก็บคือเจ้าคือสิรับแนวเบิดแล้วเนาะเพิ่นวางสิแม่พี่น้องสะใภ้มันก็ตอกกลับเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> สะใภ้ได้มาก็ตอบกลับว่าอันถ้าบ่ฮู้คันถ้าบ่ฮู้บ่หยังก็อย่ามาอันนี้อย่ามาว่าเด้อซั่นดอกแต่พี่น้อง อันนี้มันคือคลิปตัดต่อจะไปได้มาก็วางสิเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันก็ว่าอีหยังแน่ดอกจ้าว่าหลายอยู่ลืมคำเจ้าของเว้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคำติชมนั่นแหละนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะสะใภ้เดนมาร์กก็สิโอ๊ตเอาจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนของประชาชนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เป็นคนของ เคินยังก็เป็นคนของสาธารณะนะคะ <laughs> ต้องอดทนนะคะ พี่น้องจ๋าต้องไม่โกรธนะจ๊ะเนาะไม่โกรธนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่า สะใภ้เดนมาร์กก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้คำติชมเราจะได้พัฒนาตัวเองนะจ๊ะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ดูให้จบคลิปด้วยนะคะ ด่าแล้วก็ต้องดูให้จบคลิปด้วยนะคะ ด่าก็ช่างนะคะ ขอให้ดูให้จบคลิปค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้คำติชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็มาโชว์ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคุณสามีจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ยังดีที่ได้นะจ๊ะเนาะบางคนก็ได้เป็นเยอะแต่ว่าเราได้นิดเดียวก็โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บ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 